สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงนักเรียนนะคะ มาฝากเนาะ ตอนเดินเข้าร้านนะคะ ผมน้องเนี่ยเคสงานเนี่ยดูแบนมากๆเลยนะคะ ช่างขวัญก็เลยพาน้องไปสระผมก่อนนะคะ แล้วก็หวังว่าตัดออกมาผมจะหายแบนนะ <laughs> เพราะตอนเดินเข้ามาขวัญไม่ได้ถ่ายรูปด้วย แต่ว่าผมค่อนข้างแบนเยอะมากๆเลยเป็นหางเป็ดเลยนะคะสำหรับเคสงานนี้เนาะวันนี้น้องก็บอกว่าขอความยาวเลยติ่งหูนะคะมาหน่อยนึงนะคะ ช่างขวัญก็เริ่มตัดทรงนักเรียนด้วยตรงบริเวณท้ายทอยก่อนนะคะ ซึ่งช่างขวัญก็จะพยายามตกแต่งตรงท้ายทอยเนี่ยให้มัน ละเอียดรวมไปถึงลดเนื้อผมนะคะ ตรงในส่วนของ ท้ายทอย นะคะ เพราะว่าน้องมีผมที่ค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรนะคะสำหรับเคสงานนี้เนาะ อ่าเมื่อเราตัดชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็แบ่งผมตรงชั้นที่สองนะคะ ซึ่งเราก็หวีลงมา ตัดตอนผมเปียกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเคสงานนี้นะ เทคนิคของการตัดทรงนักเรียนส่วนตัวของช่างขวัญแล้วนะคะ ช่างขวัญจะหวีลงมาแล้วก็มือเนี่ยจะปิดตรงฐานชั้นที่หนึ่งเนี่ยให้มันเลยฐานมานิดนึงนะคะให้ให้ให้เลยฐานมานิดนึงแล้วเราก็ตัดตรงนะคะ ก็คือจะทำเป็นชั้นๆแบบนี้ขึ้นๆไปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการตัดทรงนักเรียนในแบบของช่างขวัญเนาะ ซึ่งเวลาที่เราเป่าแห้งเสร็จแล้วนะคะ ผมมันก็จะมีความงุ้มปลายเล็กน้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็หวีใช้หลังมือตบๆนะคะ แล้วเราก็ใช้เทคนิคการทำผมงุ้มนะคะ ที่ช่างขวัญเคยสอนไว้หรือว่าแบ่งปันไว้นะคะ ในหลายๆคลิปแล้วนะคะเนาะ ซึ่งเพื่อนๆช่างหลายๆคนก็ส่งข้อความเข้ามาว่านำนำไปลองใช้แล้วได้ผลดีนะคะ อ่าได้ผลดีบางเคสงานคือหายแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บางเคสงานก็ช่วยให้อ่าความแบนเนี่ยมันลดลงไปได้จริงๆแบบนี้นะคะเนาะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆช่างทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อ่านำเทคนิคของช่างขวัญไปปรับใช้นะคะ เป็นเทคนิคที่คุณครูคนแรกของช่างขวัญสอนช่างขวัญมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า นะคะ ทุกคนมันก็หลายปีแล้วนะคะเนาะอ่าแต่ว่าเทคนิคนี้ก็ยังคงใช้ได้ผลดีนะคะ ทุกคนลองเอาไปทำกันดูได้ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวช่างขวัญเองก็จะทำให้ทุกคนดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปของช่างขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างขวัญทำคลิป ดีๆมีประโยชน์ออกมาอีกนะคะเนาะ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของสายตาทำคลิปได้แค่วันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะคะทุกคน นี่นะคะ เวลาที่เราตัดทรงนักเรียนเสร็จแล้ว เราก็ใช้ไดร์เป่าธรรมดา หลังจากนั้นเราก็มาหวีนะคะ มาหวีเช็คกรอบทรงอีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตว่าผมของน้องหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วค่อนข้างจะงุ้มสวยเป็นธรรมชาติดีแล้ว แต่เดี๋ยวช่างขวัญก็จะมาเช็คกรอบทรงแล้วก็ลงเทคนิคนะคะ เพื่อให้ผมมัน อ่า เขาเรียกว่าผมมันงุ้มยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้เนาะ ก็สามารถดูตามในคลิปไปได้นะคะ น้องบอกว่าผมชอบชอบแบนชอบงอนเป็นหางเป็ดนะคะเนาะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่ช่างขวัญดูนะคะ ก็คือมันหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับเคสงานนี้นะ คือดูผมมีน้ำหนักแบบไม่ต้องเซ็ตก็สวยเลยนะคะ อาจจะด้วยความยาวที่เราตัดขึ้นไปค่อนข้างที่จะ อ่า ค่อนข้างที่จะสั้นด้วยนะคะเนาะ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าคนที่ผมแบนน่ะในกรณีความยาวประมาณเนี้ยของบางเคสงานเนี่ยก็จะชอบแบนบริเวณข้างข้างหูแบบนี้นะคะทุกคน หูซ้ายขวาเนี่ยค่ะ ส่วนมากที่จะเจอปัญหาเยอะๆ หรือว่าตรงท้ายทอยแบบนี้นะคะเนาะ ที่เราจะเจอปัญหาของทรงนักเรียนที่เป็นหางเป็ดนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนช่างขวัญจะจับเป็นกลีบส้มแล้วก็บีบมือให้เป็นรูปตัว ซี นะคะ แล้วก็เล็มปลายผมเท่านั้นนะคะ เวลาเล็มให้เราเล็มเป็นรูปตัว ซี นะคะ ทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งช่างขวัญไม่เร่งความเร็วเนาะ เป็น อ่า เป็นคลิปจริงนะคะ ตรงนี้ที่เราไม่ได้มีการเร่งความเร็วนะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้ได้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจกรรไกรที่ช่างขวัญใช้อยู่นะคะ ก็สามารถทักแชทหาช่างขวัญได้นะคะ เพราะว่ากรรไกรตัวนี้ความคมเนี่ยถือว่าคม อ่า มากๆเลย ถ้าเทียบกับราคาที่ไม่แพงนะคะ ก็ใช้ดีเนาะ ก็มาบอกต่อทุกคนนะคะ เราทำเทคนิคนี้ อ่า รอบศีรษะเลยนะคะทุกคน แล้วเวลาที่เราหวีให้เราใช้ฝ่ามือของเราหรือว่าหลังมือของเราตบๆนะคะเนาะ เวลาเราหวีผมนะคะ เขาเรียกว่าหวีแบบประคองผมนั่นเองนะคะ แล้วผมมันจะดูเป็นทรงสวยตามธรรมชาติเลย เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงหนึ่งหยดเบาๆเพื่อป้องกันความร้อน แล้วก็บำรุงผมนะคะ ช่วยให้ผมเนี่ยจัดทรงได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วยให้ผมขึ้นเงานุ่มนะคะ ก่อนที่จะลงตัวหนีบเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผมของอ่าน้องค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะคะทุกคน คือปล่อยออกจากร้านประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะลงตัวหนีบให้เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผมมันขึ้นเงาเนาะ เพราะว่าผมเด็กเนี่ย โดนความร้อนเพียงนิดเดียวก็ขึ้นเงาสวยมากๆแล้วค่ะทุกคน มันจะไม่ไม่ดื้อเหมือนผมของผู้ใหญ่เรานะคะ ที่ผ่านการทำเคมีต่างๆเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะเนาะ ซึ่งผมเด็กเนี่ยตามเนื้อผมของธรรมชาติเนี่ย มันจะลงง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กจะไม่ได้ไดผมบ่อยหรือว่าไม่ได้ทำผมบ่อยนั่นเองนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นทรงนักเรียนที่สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของช่างขวัญจนจบคลิปนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้รวยๆ ร่ำร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ